ลาร์สหรัฐค่ะ
ค่ะนะคะอย่างที่เราคุยกันไปความผันผวนยังคงมีอยู่นะคะ Brexit แม้ว่าโพลจะเริ่มพลิกกลับมาว่าอยากจะอยู่ต่อใน
ค่ะ
EU มากกว่า แต่ยังมีกลุ่มคนค่ะที่ยังตัดสินใจไม่ได้จะอยู่ต่อหรือจะออก
ใช่
ดังนั้นทิศทางราคาทองคำต้องฟังนักวิเคราะห์แล้ว
ค่ะใช่ค่ะคุณสรรพกันต์ ปัทมบริสุทธิ์นะคะผู้จัดการฝ่ายวิจัยจากบริษัทคลาสสิกโกลด์ตอนนี้อยู่ในสายกับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณอ๋อย สวัสดีครับคุณแอน
ค่ะคุณสภาการคะ1266
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ ย่อลงมาเรื่อยๆแล้วนะคะ มองภาพพรุ่งนี้ยังไงบ้างคะ
ถ้าให้มองพรุ่งนี้ก็ต้องมองคืนนี้ก่อนนะครับว่า
ค่ะ
น่าจะแกว่งในกรอบแคบๆนะครับ เพราะว่าถ้าส่วนใหญ่ นักลงทุนและนักเก็งกำไรเนี่ยมองว่า Brexit มีความสำคัญให้ต้องติดตามนะครับ อย่างใกล้ชิด เพราะฉะนั้นคืนนี้น่าจะแกว่งแคบ แต่ว่าจะเริ่มผันผวนในวันพรุ่งนี้นะครับ โดยเฉพาะ ในช่วงที่ ตลาดยุโรปเริ่มเปิดในตอนบ่ายนะครับ น่าจะมีการแกว่งตัวที่รุนแรงมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตลาดใดก็ตามนะครับ รวมถึงทองคำหรือว่าตลาดหุ้นไทยด้วยนะครับน่าจะรับผลตรงนี้พอสมควรเลย
อืมค่ะ
โดยเฉพาะว่า
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มลงคะแนนเนี่ยอาจจะมี exit poll ออกมารายงานเรื่อยๆนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงเหวี่ยงตัวนี้เนี่ยจะทำให้สินทรัพย์ทั้งเสี่ยงและสินทรัพย์ทั้งไม่เสี่ยงเนี่ยมีการเหวี่ยงตัวนะครับ
ค่ะ ผันผวน
รับข่าวไปเรื่อยๆตลอดทั้งวันนะครับ
ค่ะ ค่ะคุณสรรพกันต์คือถ้าเกิดว่า สหราชอาณาจักรนะคะเกิดประชามติออกจากสหภาพยุโรปจริงๆอันนี้จะเป็นผลบวกกับราคาทองคำถูกต้องไหมคะแต่ถ้าเกิดว่ายังอยู่ทองจะลงต่อเนื่องอีกหรือเปล่าหรือว่าตอนนี้มันก็ลงไปเยอะแล้วซึมซับไปเยอะแล้วหรือยังคะ
ต้องมองอย่างนี้นะครับ ก็คือตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นมาเนี่ยราคาทองคำปรับขึ้นมาประมาณ
ค่ะ
100 เหรียญนะครับ
ค่ะ
การถูกเทขายทำกำไรในช่วงนี้ถือว่าถูก take profit เพื่อลดความเสี่ยงของพอร์ต หลังจากที่มีการดันราคาขึ้นมานะครับเพื่อรับข่าว
อืม
Brexit ล่วงหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นส่วนเดียวเท่านั้นเองที่เป็นการ
ค่ะ
take profit เพียงแต่ว่าถ้าออกมาจากการเก็งล่วงหน้าว่า Brexit เนี่ยอังกฤษน่าจะออกและมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ปลอดภัยจะเป็นบวกแน่นอน แต่ว่าทีนี้เนี่ย
ค่ะ
<coughs> การบวกของมันเนี่ยยังติดอยู่ในกรอบ ถ้าดูทางเทคนิคเนี่ยยังติดอยู่ในกรอบ
อา
โดยกรอบบนอยู่ในช่วงประมาณ 1,325 ถึง 1,330 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งหมายความว่าถ้าความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยยังมีอยู่ แล้วก็ มีข่าวร้ายออกมาเรื่อยๆ เกี่ยวกับทั้ง ที่เกี่ยวข้องกับสกุลเงินยูโรแล้วก็สกุลเงินปอนด์นะครับ แล้วก็อาจจะเชื่อมโยงไปถึง สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างดอลลาร์หรือว่าเยนด้วยกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว drive ทองขึ้นไปได้อีก เพียงแต่ว่ามีโอกาสที่ราคาทองคำเนี่ย
อืม
จะแกว่งตัวผันผวนมากกว่าที่จะขึ้นไปรวดเดียวนะครับขึ้นอยู่กับว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยจะคอย
อืมค่ะ
support แค่ไหนเป็นช่วงๆนะครับ
อา ค่ะ
แล้วก็ด้านตรงข้ามก็คือถ้า ตัว Brexit เนี่ยอังกฤษไม่ได้ออกมา โหวตว่าจะออกจากยุโรป
ค่ะ
ก็คือยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ถ้ายังอยู่อา
อันนี้คาดว่าจะถูก take profit ต่อนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนได้ทราบว่าอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่มันถูก
ค่ะ
take profit ออกมา แล้วก็การปรับขึ้นมา100เหรียญแล้วก็ลงมาแค่ครึ่งทางตรงนี้เนี่ยยังมีช่องว่างหรือ
ค่ะ
gap ตามกรอบล่างของทางเทคนิคเนี่ย
อืม ค่ะ
ที่ระดับประมาณ 1,190 1,195 เนี่ย
อา
ถือว่าเป็นกรอบล่างที่สามารถลงไป
ลงไปได้
ทดสอบได้อีกนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้คำแนะนำสำหรับการลงทุนยังไงคะคุณสรรพกันฑ์ในช่วงสั้นๆนะคะวันนี้พรุ่งนี้นะคะที่เรามองว่าเกิดมี exit poll ออกมาด้วยอันนี้ยิ่งทำให้มีโอกาสจะผันผวนได้มากขึ้นเลยนะคะเราให้คำแนะนำสำหรับการลงทุนในทองคำยังไงคะ
อันนี้สำหรับสัปดาห์นี้เราแนะนำอยู่แล้วนะครับ ว่าควรจะ wait and see ดีกว่านะครับ
อา
แต่ว่าสำหรับวันพรุ่งนี้เฉพาะนักเก็งกำไรระยะสั้นเท่านั้นนะครับ ถ้าหากเริ่มมีแรงเหวี่ยงของราคาทองคำนะครับ เราสามารถเข้าไปเก็งกำไรตามรอบสั้นๆนะครับอาจจะ trading ในเป็นกรอบนะครับ
อืมค่ะ
ในวันแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จบ ซึ่งน่าจะมี gap อยู่อย่างนี้นะครับ ให้เราเทรดได้จนถึงวันศุกร์เลยก็คือ
อ๋อ
เป็นการ swing trade ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ แต่ว่าเหมาะสำหรับคนเก็งสั้นๆเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ควรจะตั้งจุด stop loss ให้เร็ว แล้วก็กลับทิศทางหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเชื่อว่าจะมีการแกว่งตัวในกรอบนะครับ เพื่อรับข่าวตัวนี้ก่อนที่ผลลัพธ์ของ โพล ของการโหวตเนี่ยจะออกมา 100% นะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน ซึ่งอันนั้นจะเป็นตัวกำหนดทิศทางจริงๆ
อืม
ว่าจะ
ค่ะ
เหวี่ยงไปแบบไหน แล้วค่อยออกจากกรอบอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะนะแต่ว่าถ้าหลังจาก Brexit ไปแล้วล่ะคะประเด็นที่ต้องตามกันต่อนี่น่าจะเป็นประเด็นเรื่องไหนกันต่อคะ
จริงๆแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่ออกพร้อม Brexit นะครับ ก็คือ
ค่ะ
Stress Test ของแบงก์สหรัฐนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือจะออกมาชุดแรกก่อนนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คาดว่าจะ
ค่ะ
อาจจะเป็นผลลบต่อดอลลาร์สหรัฐเพียงแต่ว่ามีเรื่อง Brexit มากลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวดอลลาร์สหรัฐก็ดูก้ำกึ่งว่าจะปลอดภัย
อืม
หรือว่าไม่ปลอดภัยในกันแน่
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าคนมองว่า Brexit เนี่ยมีผลมากกว่า
ค่ะ
มีความเสี่ยงตรงนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยดอลลาร์ไม่น่าจะอ่อนถึงแม้ว่า Stress Test ออกมาอาจจะไม่ดีนักนะครับ แล้วก็จะ
อืมค่ะ
หลังจาก Brexit ออกผลเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูอีกทีว่า ตลาดจะรับทราบผลแล้วก็
อืม
ยอมรับผลไปในทิศทางไหนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สัปดาห์หน้าก็จะมี
ค่ะ
stress test ออกมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็คือ
อืม
ตัว Capital Analyst และ Review นะครับ ของตัว Back Stress Test ทั้งหมดเลยนะครับ ก็
ค่ะ
ค่ะอา
คือแบ่งเป็น2ชุด
ค่ะนะ
ครับผม
ปัจจัยตอนนี้เป็นปัจจัยที่ค่อนข้างระยะสั้นในช่วงนี้สำหรับนักลงทุนที่มีเงินเย็นหน่อยหนึ่งเป็นนักลงทุนระยะกลางถึงยาวระดับไหนคะที่เหมาะจะเข้าไปรับทองคำได้บ้างคะ
ถ้าอังกฤษ
อืม
อยู่ในยุโรปแล้วทองถูก take profit ลงมานะครับ ระดับต่ำกว่า
ค่ะ
1,250 ครับ
ต่ำกว่า
น่าจะเป็น
อืม
1,250
ใช่ครับ
ค่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าหมดประเด็นเรื่อง Brexit ไปเนี่ยนะคะคุณสรรพกัน ราคาทองคำยังมีโอกาสจะทะลุขึ้นไป 1,300 ได้อยู่ไหมคะถ้าดูจากปัจจัยที่เหลือหลังจากนี้เนี่ยค่ะ
ยังมีอยู่นะครับถึงแม้ว่าราคาทองจะไม่ได้รับ Brexit เป็นตัว drive ก็จริงนะครับถ้าตัดประเด็นนี้ออกไปเลยยังมีประเด็นที่สามารถ
ค่ะ
drive ราคาทองให้เกิน 1,300 ได้อย่างน้อยก็คือมีประเด็นเฟดเป็นหลักนะครับว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะช้าลงแล้วก็จะเหลือ1ครั้งซึ่งถ้าดูตามFed
ค่ะ
Fund Rate Future เนี่ยถือว่าการประชุมครั้งสุดท้ายกลางเดือนธันวาคมสิ้นปีนี้นะครับก็ยังต้องลุ้นอยู่เลยว่าจะขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะได้ค่ะ
นะครับเพราะว่าล่าสุดก็คือเจเน็ต เยเลนออกมา ย้ำอีกแล้วว่าเป็นห่วงเศรษฐกิจสหรัฐโดยเฉพาะในภาคการผลิตที่ค่อนข้างอ่อนแอนะครับแล้วก็เงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำซึ่ง
อืม ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นความเสี่ยงซึ่งกระทบไปถึงเศรษฐกิจโลกด้วยซึ่งจริงๆแล้วเศรษฐกิจจีนก็กระทบเศรษฐกิจโลกอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกทั้งสหรัฐทั้งจีนคือ2อันดับแรกเนี่ย สั่นคลอนเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจโลกทั้งหมดก็เลยสั่นสะเทือนตามไปด้วยนี่คือความเสี่ยงหลักที่จะเป็นตัว drive ทองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่า SPDR สะสมทองอย่างต่อเนื่อง
อืมค่ะนะคะ
ค่ะ
ครับผม
คำถามสุดท้ายนะคะอยากจะให้ช่วยสรุปกรอบของวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
กรอบของวันพรุ่งนี้ก็ ให้แนวรับสั้นๆนะครับที่ 1,259 สำหรับคืนนี้กับ 1,245 ดูไว้ก่อนนะครับแล้วก็ 1,275 สำหรับคืนนี้แล้วก็ 1,278 นะครับถ้าหากหลุดกรอบตรงนี้เนี่ยถือว่าความผันผวนเพิ่มขึ้นแล้วก็
ค่ะ
คนที่ไม่ได้ถนัดการเทรดสั้นจริงๆควรจะ wait and see แต่ถ้า
อืม ค่ะ
อืม
คนที่ถนัดเทรดสั้นจริงๆเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้เป็นสัญญาณพอหลุดกรอบปุ๊บเราหากรอบใหม่แล้วก็เทรดสวิงได้เลยครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสรรพกันค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็สำหรับคนที่เก็งกำไรจริงๆสำหรับ
อืม
วันนี้พรุ่งนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เก็งกำไรจริงๆสั้นๆเนี่ย
ค่ะ
wait and see น่าจะปลอดภัยนะคะเพราะอย่างที่บอกก็คือว่าในระหว่างนี้เนี่ยเกิดว่าเขาเปิดหีบไปแล้วเปิดการลงประชามติไปแล้วเกิดมี
ค่ะ อืม
exit poll ขึ้นมาอันนั้นแหละเป็นช่วงจังหวะที่ราคาทองคำแล้วก็สินทรัพย์ต่างๆทั่วโลกนั้นน่าจะผันผวนทีเดียวค่ะ
ถูกต้องนะคะใครที่หัวใจไม่ดีก็ <laughs> รอระยะเวลากันนิดนึงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะตัว
ค่ะ
Gold Future ปิดตลาดไปเรียบร้อยแล้วอัปเดตกันหน่อยนะคะ 4 ทุ่มครึ่งเพิ่งปิดไปเองนะคะซีรีส์ M ค่ะปิดไป 21,170 บาทปรับลงไป 50 บาทต่อบาททองคำขณะที่ซีรีส์ Q ปิดไป 21,250 บาทลงไป 50 บาทต่อบาททองคำและซีรีส์สุดท้ายค่ะซีรีส์ V ปิดไป 21,340 บาทลงไป 20 บาทต่อบาททองคำขณะที่ตัว Gold Spot วิ่งอยู่ที่
ค่ะ
1,266 เหรียญค่ะ
ค่ะ